ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนการนับเลข 51 ถึง 60 กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มนับพร้อมๆกันเลยค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 อันนี้เป็นการนับเลขอาราบิกนะคะ เดี๋ยวเราไปลองนับเลขไทยกันค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เราได้นับทบทวนเลข 51 ถึง 60 กันแล้วค่ะ ในภาพเห็นไหมคะ คุณแม่กำลังทำความสะอาดตู้เย็นอยู่เลยค่ะ เช็ดตู้เย็นให้เอี่ยมอ่องไปเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยลากเส้นให้ตู้เย็นเป็นภาพที่สมบูรณ์กันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากเลข 51 นะคะ ตรงมือคุณแม่ตรงนี้ ลากลงมายังเลขต่อไป 51 แล้ว 52 53 54 55 56 57 58 59 60 ลากครบแล้วก็ได้ตู้เย็นที่สมบูรณ์แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ คุณพ่อกำลังดูแลบ้านโดยการตัดหญ้าค่ะ หญ้าจะได้ไม่รกเลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลข 51 ไทยเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 เท่านี้เราก็ได้รถตัดหญ้าที่สวยงามที่สมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีตู้เย็นแล้วก็เครื่องตัดหญ้าด้วยนะคะ ภาพจะได้สวยงามขึ้นค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทบทวนสระแอะกันค่ะ พอแอะแพะ พอแอะแพะ กอแอะแกะ กอแอะแกะ ฉอแอะแฉะ ฉอแอะแฉะ ตอแอะแตะ ตอแอะแตะ ทบทวนคำครบแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปเขียนตามรอยปะในแบบฝึกนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านทบทวนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย eg ค่ะ e ออกเสียงเอ g ออกเสียงเก eg รวมกันออกเสียง x x คำแรกค่ะ p x เพกเข็มหมุด p x เพกเข็มหมุด l x เล็กขา l x เล็กขา k x เค้กถังขนาดเล็ก k x เค้กถังขนาดเล็ก b x เบกขอ b x เบกขอ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่า และก็เท่ากับค่ะ บนหลังคาบ้านมีจำนวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่บ้านหลังแรก นั่นคือเลข 50 ค่ะ หลังที่ 2 คือเลข 60 ค่ะ เวลาเราเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบจากหลัก 10 ก่อนนะคะ หลัก 10 มีเลข 5 กับเลข 6 เด็กๆลองดูสิคะ เลข 5 กับเลข 6 เลขไหนที่มีจำนวนมาก เลข 6 นั่นเองค่ะ เรารู้แล้วว่าเลข 6 มีจำนวนมากกว่าเลข 5 ฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูที่หลักหน่วยแล้วนะคะ เราดูที่หลัก 10 อย่างเดียวค่ะ เลข 6 มีจำนวนมากกว่า ฉะนั้นบ้านที่มีเลข 60 จึงมีจำนวนที่มากกว่า เวลาเขียนเครื่องหมายก็ให้มันอ้าปากไปกินเลขที่มากค่ะ มันจะได้อิ่มๆ เหมือนที่เราเรียนกันมานะคะ ต่อไปค่ะ บ้านหลังแรกมีจำนวน 53 หลังที่ 2 มีจำนวน 52 เราเริ่มดูที่หลัก 10 กันก่อนค่ะ หลัก 10 เป็นเลข 5 กับเลข 5 มีจำนวนที่เท่ากัน เราจึงต้องขยับมาดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยมีเลข 3 กับเลข 2 เด็กๆดูนะคะ เลข 3 หรือเลข 2 ที่มีจำนวนมากคะ เลข 3 นั่นเองค่ะ ฉะนั้น จำนวน 53 จึงมีค่ามากกว่าจำนวน 52 ค่ะ เราก็เขียนเครื่องหมายอ้าปาก ไปกินจำนวนเลขที่มากเลยค่ะ จะได้อิ่มๆ ต่อไปค่ะ บ้านหลังแรกจำนวน 52 หลังที่ 2 จำนวน 55 เราดูที่หลักอะไรกันก่อนคะเด็กๆ หลัก 10 นั่นเองค่ะ หลัก 10 มีเลข 5 กับเลข 5 เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเลื่อนมาดูที่หลักหน่วยค่ะ มีเลข 2 กับเลข 5 เด็กๆดูสิคะ เลข 2 กับเลข 5 อันไหนมีจำนวนมาก เลข 5 ยังไงล่ะคะ ฉะนั้น บ้านที่มีเลข 55 จึงเป็นจำนวนที่มากกว่า เราเขียนเครื่องหมายอ้าปากไปยังจำนวนที่มากค่ะ นั่นคือ 55 ค่ะ ต่อไปค่ะ บ้านหลังแรกมี 58 หลังที่ 2 ก็คือ 58 มันทำไมกันคะเด็กๆ มันเท่ากัน ฉะนั้นเราต้องเขียนเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปค่ะ บ้านหลังแรก 58 ค่ะ บ้านหลังที่ 2 57 ค่ะ เริ่มดูจากหลักอะไรก่อนคะเด็กๆ หลัก 10 นั่นเองค่ะ หลัก 10 เป็นเลข 5 กับเลข 5 เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเลื่อนมาดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยมีเลข 8 กับเลข 7 เด็กๆดูสิคะ เลข 8 กับเลข 7 อันไหนที่มีจำนวนมากคะ เลข 8 นั่นเองค่ะ ดังนั้นบ้านที่มีเลข 58 จึงมีค่ามากกว่าเลข 57 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราอ้าปากไปกินจำนวนที่มากเลขที่มากเลยค่ะ นั่นคือ 58 จะได้อิ่มๆค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้ก็ง่ายมากเลย เด็กบางคนเห็นอาจจะใส่เครื่องหมายก่อนครูแอมไปแล้วก็ได้นะคะ บ้านหลังแรก 54 บ้านหลังที่ 2 ก็ 54 เลขเหมือนกัน แสดงว่ามันทำไมกันคะ เท่ากัน เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทบทวนการเขียนตัว J กันค่ะ
J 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 Jaguar jeans, jacket, jam.
Jump, jump, jaguars, jumping and juggling. Jeans, jeans, jaguars, jeans and jacket. Jam, jam, jaguars, jam and jelly. Oh yeah! Oh yeah! Jump, jump, jump.
Oh, jaguars jumping and juggling.
Jeans, jeans, jeans.
Oh, jaguars, jeans and jacket.
Jam, jam, jam.
Oh, jaguars, jam and jelly.
Jaguars joy! Jump, jump, jump.
Oh, jaguars jumping and juggling.
Jeans, jeans, jeans.
Oh, jaguars, jeans and jacket.
Jam, jam, jam.
Oh, jaguars, jam and jelly.
Jaguars joy! Oh yeah! K.
J, J, this is the letter J. J, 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 J.
J.
Excellent! J, J, this is the letter J. J, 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 J.
J.
Excellent! J, J, this is the letter J. J, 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 J.
J.
Great job! J, J, this is the letter J. J, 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 J.
J.
เด็กๆ คะ วันนี้วันเสาร์ให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีม่วงนะคะ